พรรคก้าวไกลมาแรงที่สุดในบรรดาพรรคทั้งหมด
อื
ที่คะแนนขยับขึ้นนะ
ม อืมอืม
ซึ่งก็เดินเพื่อคือตอนนี้พรรคก้าวไกลเขาชัดที่สุดในเรื่องจุดยืนนะในเรื่องจุดยืนเขาชัดที่สุดหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่เอาสองลุงสามลุงเขาก็ไม่เอาจริง
ค่ะ อืม
ในขณะที่พรรคอื่นเนี่ยก็พูดประเภทตบัดสัตว์คือแล้วแต่โอกาสเรื่องการทำงานให้กับประชาชนเนี่ยเป็นหลักและกูก็ไม่ได้คิดในขณะที่พรรคอื่นแย่งกันที่จะเป็นกรรมาธิการเพราะเข้าไปแล้วไปตบทรัพย์
อืม อืม อืม
ก็เหมือนกับตอนที่เขาเลือกเปปัดเนี่ยเพราะเปปัดมันมีจุดยืนทางการเมืองคือสู้กับทักษิณและคนใต้ไม่เอาทักษิณเขาก็เลือกประชาธิปัตย์
อืม อืม
คุณทักษิณประกาศว่าถ้าไม่เลือกพรรคไทยรักไทยเนี่ยเขาจะไม่พัฒนาไอ้คนใต้ไม่เป็นไรไม่พัฒนาก็ไม่มีปัญหากูก็เลือกประชาธิปัตย์เนี่ย
เออ
อืม
เออใช่
แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่แล้วไง
เออ
เพราะประชาธิปัตย์มันเรื่องจุดยืน
อืม
มันไม่มีแล้ว
ใช่
มันไม่ได้สู้ทักษิณจะร่วมทักษิณอยู่ตอนนี้
อืม
เออ
มันจะร่วมรัฐบาลกับทักษิณอยู่
คนเขาบอกว่าเตรียมเสียบอย่างเดียวเลยมึนจริงๆเลยเอาง่ายๆนะ ผมเดินกับพี่สงอยู่เนี่ยเดินคุยกันไปเพื่อนแกมาแกบอกเฮ้ยสง เออตกลงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ใครวะแกไปบ้านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ใครพี่เดี๋ยวขอนึกก่อน <laughs> นึกไม่ออกว่ะนึกไม่ออกจริงๆเออ
ประชาธิปัตย์ตอนนี้ไม่ได้เป็นก็ว่าไม่ได้เป็นฝ่ายค้าน
เออ
เป็นพรรครอร่วมรัฐบาล
เป็นพรรคฝ่ายคอย
เออไปก่อน
พรรคฝ่ายคอย
ไม่ใช่ฝ่ายค้านคือฝ่ายคอย
ไปก่อนเออดีไหม
คอยว่าเขาเรียกเมื่อไหร่จะร่วมรัฐบาล
เออ เออ
เออแล้วยิ่งการที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสั่งให้หยุดการกระทำเกี่ยวกับเรื่อง112เนี่ยอันเนี้ยก็น่าจะเป็นการเพิ่มคะแนนให้กับประชาชนที่อาจจะยังเอ๊ะ ก้าวไกลกับ112อะไรยังไงก็น่าจะเพิ่มด้วยได้ถูกไหมคะ
คือในวันข้างหน้า ถ้าพรรคก้าวไกล ไม่เอาประเด็น1-2มาหาเสียง
อืม
มันจะทำให้คนส่วนหนึ่งที่ตะขิดตะขวงใจเรื่องม.112
คงทำไม่ได้แล้วแหละ
อย่างภาคใต้เนี่ย
อืม
หลายคนเนี่ยที่ผมฟังดูเขาชอบพรรคก้าวไกลแต่ว่าตะขิดตะขวงใจเรื่องมาตรา112 แต่ว่าพอศาลรัฐธรรมนูญห้ามก็เป็นโอกาสของพรรคก้าวไกลเขาก็ไม่เอาเรื่องนี้มาพูด
อืม
เออ
พอ
อืม
ใช่
ไม่เอาเรื่องนี้มาพูดแล้วมันเป็นโอกาสของพรรคก้าวไกลที่จะลงไปตีคะแนนพื้นที่ภาคใต้
อืม
เพราะถ้าเราดูผลโพลเนี่ยนะจากนิด้าโพลที่ไปทำภาคใต้เนี่ยภาคใต้เนี่ย
อืม
พรรคก้าวไกลมาแรงที่สุดในบรรดาพรรคทั้งหมด
อื
อืม
ที่คะแนนขยับขึ้นนะ
ม
อืม
อืมอืม
ซึ่งก็เดินเพื่อคือตอนนี้พรรคก้าวไกลเขาชัดที่สุดในเรื่องจุดยืนนะ
อืม
ในเรื่องจุดยืนเขาชัดที่สุดหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่เอาสองลุงสามลุงเขาก็ไม่เอาจริง
ค่ะ อืม
ในขณะที่พรรคอื่นเนี่ยก็พูดประเภท ตบัดสัตว์คือแล้วแต่โอกาส แล้วเขาเนี่ยเขาชัด วันนี้เรื่องในกรรมาธิการงบประมาณวันนี้เขาประกาศว่าเขาไม่รับตำแหน่ง
ค่ะ
ในกรรมาธิการเลยแม้แต่ตำแหน่งเดียวเขาเป็นแค่กรรมาธิการแต่ประเภทรองประธานโฆษกเลขารองเลขาไม่ต้องให้เขาก็ไม่เอา
อืม
อืม
คืออันนี้เนี่ยจริงๆไม่ได้มีผลอะไรในทางปฏิบัติหรอกเพราะว่าการเป็นตำแหน่งในกรรมาธิการเนี่ยมันก็เป็นอุปโลกว่า ว่ามีตำแหน่งแต่ว่าการทำงานเนี่ยมันไม่มีอะไรพิเศษ
ใช่
มันทำงานคือคุณเป็นกรรมาธิการคุณก็ใช้ฐานะกรรมาธิการทำงานได้
อืม
อืม
แต่ว่าพรรคก้าวไกลต้องการแสดงจุดยืนเนี่ยเห็นว่าเนี่ยกูไม่ได้เอาเรื่องหัวโขน กูไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่ง
อืม
อืม
เออ
กูก็เอาเรื่องการทำงาน ให้กับประชาชนเนี่ยเป็นหลัก และกูก็ไม่ได้คิดในขณะที่พรรคอื่นแย่งกันที่จะเป็นกรรมาธิการเพราะเข้าไปแล้วไปตบทรัพย์ไป
อือฮึ อืม
เออใช่
หาผู้รับเหมา
ใช่ใช่
ไปวัวผู้รับเหมาไปดูแลโครงการให้ผู้รับเหมา
เออ
แล้วก็ ในขณะที่พรรคก้าวไกล กูไม่แย่งตัดออกไปเลยอาจารย์วีระอยู่ข้างนอกมาอาจารย์วีระอยากเป็นใช่ไหม
เออ
เออเออ
มาให้เป็น
อืม
ไอ้อย่างเนี้ยมันแสดงความโปร่งใสให้เห็นนะ ในขณะที่พรรคการเมืองอื่นผูกขาดขาประจำทำหน้าที่เปลี่ยนหน้ากันเล่นอันนี้ใน
อืม
กรรมาธิการในห้องกรรมาธิการก็ซักไซ้ไล่เลียง ให้ตอบ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวแฝนไม่ผ่านข้าราชการที่ดีกลัวจะตายว่า
เออ เออใช่
งบประมาณจะถูกแฝน
อืม
พอพัก เบรกปั๊บอธิบดีออกไปมีคนไปเจรจาข้างนอก
เออ
ภายในโครงการนี้เดี๋ยวถ้าให้บริษัทนี้เหมาไปได้ไหมท่านดูแลโครงการนี้อันนี้โอเคปั๊บเข้ามาผ่าน
ผ่าน เนี่ยเรื่องจริง
อืม
เรื่องจริง
อันนี้ผมพูดด้วยความจริงนะแล้วผมไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรกับเขาหรอกแต่ว่าเรื่องจริงแล้วดูก็แล้วกันไอ้คนที่เข้าไปนั่งอยู่เป็นประจำเนี่ยนะ
อืม
มีส่วนได้เสียเป็นแหล่งทำมา
ไปที่
คุณบรรณวิทย์คะคือเบนไม่อยากเป็นโรคหัวใจอะถ้าดื่มน้ำก้านตองเนี่ยช่วยได้ไหมคะ
ไอ้โรคหัวใจเนี่ยตอนนี้น่ากลัวมากเลยนะเนื่องจากว่าต้องบอลลูนบายพาส
อ่าใช่
บอลลูนไม่ทันตายบายพาสไม่ทันตายในตัวผักก้านตองเนี่ยมีสารลูตินและควอเซตินเขาไปทำความสะอาดหลอดเลือดนี่แหละครับคือความมหัศจรรย์ของผักก้านตอง
ใช่ค่ะ ใช่